จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่เถียนสิพามาเก็บบักทั่วเนาะจ้าเนาะบักทั่วแม่เถียนแก่แล้วจ้า พ่อตำแล้วพี่น้องจ้า สิพามาเก็บเนาะจ้าเนาะเก็บบักทั่วไปตำแรงก่อนเนาะจ้า อุ้ยกำลังงามพี่น้องจ้าแม่เถียนปลูกได้เดือนกว่าๆนี่แหละจ้าได้กินสองเทื่อแล้วพี่น้องจ้า แม่เถียนสิพามาเก็บบักทั่วเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ หน่วยงามๆจ้ามื้อนี้แม่เถียนบ่ปลูกหลายดอกจ้าปลูกใส่เข่ง แม่เถียนปลูกไส้เข่ง เจ็ดเข่งจ้าพี่น้องจ้า ปลูกได้เจ็ดเข่งจ้ามี มีมีถั่วแล้วก็มีบวบหอมเด้อจ้าพี่น้องจ้าแม่เถียนปลูกถั่วกับบวบหอมใส่กันปนกันเนาะจ้าเนาะ มีอยู่สองอย่างถั่วกับบวบหอมเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แม่เถียนก็สิพามาเก็บถั่วไปตำเนาะจ้า เก็บถั่วกับเก็บบวบไปผัดเนาะจ้าพี่น้องจ้า ถั่วก็กำลังแก่ล่ะจ้ะ กำลังพอดีๆล่ะพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะกำลังพองามๆแม่จ้านี่ พอสวยๆงามๆนะคะ <laughs> แม่เถียนก็สิเก็บถั่วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เถียนเอาตะกร้ามาเก็บถั่วเนาะจ้าเนาะ ชมไปเด้อจ้าเด้อชมไปยาวๆเด้อเดี๋ยวแม่เถียนเดินเก็บถั่วก่อนเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าแม่เถียนเก็บถั่วก่อนเด้อ เก็บถั่วก่อนนะคะ ถั่วกะกำลังสีดกล่ะพี่น้องกำลังสีใหญ่ แม่เถียนบ่ได้ใส่หยังเด้อจ้า ใส่แต่ฝุ่น ปลอดสารอีหยังแม่เถียนก็บ่ได้ฉีดได้หยังเด้จ้ะใส่แต่ฝุ่นขอกเฮาฝุ่นขี้งัวเนาะจ้ะเนาะ ฝุ่นขอกบ้านเฮา ปลูกแบบบ้านๆเลยแม่จ้ะบ่ใส่หยัง ใส่แต่ฝุ่นคอกนะคะนี่ใส่แต่ฝุ่นคอกเด้พี่น้องแม่เถียนสิปลูกใส่เข่งนี่เข่งนี่เข่งนี่แม่เถียนลงแล้วได้ปลูกแล้วอันนี้ปลูกไอ้ม่วงงิ้วเนาะจ้ะเนาะ ปลูกม่วงงิ้วเด้อบ้านแม่เถียนเอิ้นม่วงงิ้วเนาะจ้ะเนาะบ้านพี่น้องก็เจ้าสิเอิ้นว่าอีหยังเนาะจ้ะ <laughs> แม่เถียนปลูกม่วงงิ้วอันนี้ อันนี้บวบหอม แม่เถียนปลูกบวบหอมกับไอ้ กับถั่วเนาะจ้ะเนาะ แม่เถียนก็สิเอาบวบหอมไปให้เบิ่งเนาะจ้ะหน่วยงามงามพี่น้องจ้ะ ได้กินทั้งถั่วได้กินทั้งบวบแล้วจ้ะนี่ปลูก ปลูกพร้อมกันเด้จ้ะนี่ ปลูกมือเดียวกันพร้อมกันได้กินพร้อมกันจ้ะพี่น้องจ้า ได้กินพร้อมกันเลยบวบบวบกับถั่วเนาะจ้ะเนาะเป็นหน่วยเป็นลูก พร้อมกันเลยพี่น้อง ได้กินพร้อมกันเลยจ้ะนี่ ปลูกร่วมกัน ถั่วถั่วอยู่ฝั่งกับหนึ่ง แม่เถียนก็เอาไอ้เม็ดบวบอยู่ฝั่งกับหนึ่งเข่งหนึ่งมีสองอย่างแม่จ้ะ แม่เถียนปลูกเข่งหนึ่งสองอย่างใส่กันเลย ผสมประสานเลย <laughs> เกษตรผสมประสาน <laughs> เกษตรบ้านๆเนาะพี่น้องจ๋าพอได้อยู่ได้กินเจ้าของล่ะจ้า <laughs> เกษตรผสมประสาน เกษตรบ้านๆ หยิบถั่วไปตำแลงก่อนพี่น้องจ๋า บวบก็สิเอาไปผัดใส่ไข่เนาะจ้ะเนาะ บวบผัดใส่ไข่ถั่วก็สิตาม ตำถั่วกับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้องจ๋าแซ่บ แซ่บขนาดเลยมื้อนี้ มาเด้อมาเอาถั่วไปตำเด้อจ้า มาเอาถั่วนำแม่เถียนเด้อผู้ใดบ่ทันมีกับข้าว บ่ทันมีกับข้าวก็มาเอาถั่วไปตำเด้อจ้าเด้อ ได้บวบกับถั่วแล้วพี่น้อง แม่เถียนสิบ่เก็บเอาหลายดอกจ้าเพราะเอาไปกินใส่แลงเนาะจ้าเนาะ แม่เถียนสิเอาไปกินใส่แลง แม่เถียนก็สิพอซ้ำนี่ก่อนนี่ บวบก็สิเอาไปผัดใส่ไข่เนาะจ้าเนาะ <laughs> นี่แม่เถียนสิเอาไปผัดใส่ไข่เด้อจ้าแม่เถียนมักผัดใส่ไข่เด้อจ้าบวบ ถั่วแม่เถียนก็สิเอาไปตำเนาะจ้าเนาะ แบ่งเอาบ่พี่น้อง <laughs> มีกับข้าวแลงไปจ้ามาแบ่งเอาถั่วไปตำเด้อพี่น้องจ้า <laughs> กันเฮาบ่ค้านเฮ็ดกันเฮาขยันปลูกขยันเฮ็ดก็พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้าเนาะพอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า พอได้กินจากของเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ขายได้หยังดอกจ้าปลูกพอได้อยู่ได้กิน อันนี้เฮาก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องตำถั่วกับผัดบวบ เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า ตำนี่ก็เรียบร้อยแล้วได้ได้ได้แรงหนึ่งแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้ซื้อได้แรงหนึ่งแล้วจ้าได้คาบหนึ่งแล้ว เด้อมาเก็บบวบนำแม่เถียนเด้อจ้า แม่เถียนพอแล้วเด้อแม่เถียนก็สิรดน้ำก่อนเด้อพี่น้องจ้าแม่เถียนขอรดน้ำถั่วก่อนเด้อจ้าเด้อ ปลูกข้าวเดียวก็ได้กินเด้อจ้าพี่น้อง แม่เถียนว่าแม่เถียนปลูกแป๊บเดียวหนึ่งเด้อจ้านี่ คันได้พอเดือนไปแม่เถียนก็จำลืมเนาะจ้าเนาะแม่เถียนเป็นคนจำง่ายลืมง่าย <laughs> แม่เถียนว่าบ่พอเดือนแหละแม่ หรือเดือนกว่านี่ล่ะสิแม่นสิแม่นอยู่สี่สิบวันสี่สิบมื้อนี่ล่ะเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เออ กำลังสิมีเพียเลยเด้จ้านี่เก็บ เก็บได้สองเทื่อแล้วทั่วกำลังสิขึ้นเพียแล้ว แม่เถียงก็สิบ่เอาหยังมาฉีดดอกก็สิกินไป กันนั่นแน่แม่เถียงก็สิโลปลูกไม้เท่านั้นแหละแม่จ้า กินไปเรื่อยๆก่อนเพิ่งปลูก <laughs> กำลังดกพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยกำลังดกแม่จ้านี่ ได้เก็บกินสองเทื่อแล้วพี่น้องกำลังดก เป็นตาปลูกอยู่ได้เนาะจ้าเนาะบ่ได้ปลูกใส่พื้นดินได้พี่น้องปลูกใส่เข่งแม่จ้า เอาดินใส่เข่ง ตั้งใส่ไอ้เฮ็ดห่านใส่เลยพี่น้อง สะดวกสบายเนาะจ้าซุมื้อนี้ ซื้อเข่งมาเลยพี่น้องซื้อเข่งแล้วก็เอาดิน ผสมใส่ไอ้ฝุ่นคอกบ้านเฮาล่ะจ้า แม่เถียงก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน บ่ได้ว่าขายดอกจ้า เฮ็ดพอได้กินเจ้าของก็เอาเนาะจ้าเนาะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องจ้า ว่าให้ฝนตกใส่ฝนก็บ่ตกแม่จ้านี่ก็เลยได้มาหด ฝนบ่ตกก็เลยได้ลดเอาจ้ามื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนบ่ตกแม่เถียงก็ได้ได้มาลดทั่วลดบวบเอาเองเนาะจ้าเนาะ ว่าให้ฝนตกฝนก็บ่ตกจ้ามื้อเนี้ย วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นไม่มีฝนเด้อวันนี้ แม่เถียนบ่ลดน้ำหลายดอกจ้าย่านไอ้ย่านมันเปียกโพดเนาะพี่น้อง เปียกหลายก็บ่ดี อันนี้อยู่เทิงอันนี้เทิงหาน แม่เถียนบ่กล้าลดหลายดอกมันเปียกเปียกหลายมันกะไอ้บ่ดีเนาะจ้าเนาะพอดีพองาม หมดแล้ว อันนี้ก็ไว้ถ้าเก็บตำมือรุ่นเนาะจ้าเนาะบ่ทันได้ใหญ่คัก ไปเก็บ มื้ออื่นอีก อีกจักวันเนี่ยจังค่อยสิใหญ่อีกสองสามมื้อได้เนาะพี่น้องจ้าเนาะอีกสองสามมื้อก็เก็บได้อีกละจ้า อันนี้แม่เถียงก็ได้หลายแล้วมื้อนี้ อันนี้แม่เถียงก็ได้หลายได้บวบ ได้บวบหอม ได้ถั่วแม่จ้าผู้โอ้ยถั่วแม่เถียงก็ได้หลาย มาเอาไปตำเลยจ้าเด้อกำลังงามหวานหวานจ้วงจ้วงได้อพี่น้องบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังปลอดสารไร้สารไร้สุยางสุแนวมีแต่ฝุ่นไอ้คอกบ้านเฮาเด้จ้านี่ กับดินผสมกันเนาะจ้าเนาะดินปลูกต้นไม้ล่ะแม่เถียนซื้อมาผสมกับฝุ่นคอกบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ อุ้ยหยังก็บ่ได้ใส่เด้พี่น้อง งามเอาเองแม่จ้านี่ งามฝุ่นธรรมชาติบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ งามเองพี่น้องจ๋า ปลูกกินเจ้าของแม่เถียนเลยบ่เอาอีหยังมาใส่มาฉีดนะจ้ะกินแบบธรรมชาติบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ธรรมชาติบ้านเฮาซ้ำนี่ก็สุขแล้วล่ะจ้า กินเท่านี้ก็สุขใจแล้วทำเองกินเองปลูกเองอร่อยเองนะจ้ะพี่น้องจ้า เอาคลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะเนาะจ้าเนาะขอจบแค่นี้ก่อนเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> คลิปนี้แม่เถียงกับพามาเก็บถั่วไปตำเสแลงเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ พี่น้องจ้าขอรับชมใหม่นะเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ